สวัสดีคุณผู้ชมขอต้อนรับ ผมรู้รู้ครับผมวันนี้มี เอ็ม เค ฮาจิบัง ฟูจินะครับ เดี๋ยวเรา
ว่าเราสนุก จบแล้วนะคะขอเสียงปรบมือให้น้องหญิงด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เด็กๆไม่ถามใช่ไหมคะต้องพี่แอนค่ะ
อันนี้เราต้องตักได้สามอันพี่แอนไม่ต้องเครียด
ครับ
โอเคค่ะวันนี้เรามาทำอะไรคะพี่แอน
นี่คือแหลมเจริญ
อ่าวันนี้เราก็จะเป็นช่วง จัดแจกรางวัล
แจกรางวัล
อ่า
เราจะมาเล่นเกมกันใช่ไหมคะมีใครที่ไปดูนิทรรศการแล้วบ้างคะข้างหลัง
ครับ
ใครยกมือเชื่อเลยค่ะได้รางวัลทุกคนช่วยยกมือเลยค่ะ
ใช่ค่ะอ่
ครับเดี๋ยวเรา
อ่
า
รีวิวตัวอย่างเนี่ย
าเตรียมไว้นะคะมี
เดี๋ยว
ถ้าใครมา
เก้าคำถามค่ะ
เดี๋ยวเชิญน้องท่านแรกก่อนเลยผู้โชคดีท่านแรกยกก่อนคนแรกเลย
อ่าคนไหน มา มาทดสอบก่อนว่าเกมเล่นยังไงอ่า
มาทดสอบเดี๋ยวเชิญหน้าเวทีก่อนเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะด้านหน้าเลยค่ะอ่าขอบคุณให้น้องหน่อยค่ะ
อ่า เดี๋ยวเราวัดความรู้หน่อย อันนี้ง่าย ๆนะคะ
อ่า
ด้านบนก็ได้ค่ะคนแรกค่ะ
ได้หมด
เวลาเป็นคนแรกดีเสมอค่ะ
วันนี้ ใช่ค่ะเราก็แก้รุ่นน้องกันนะคะเพราะเราเป็นพี่ไม่ใช่ บรรยากาศทั่วไปสบายๆนะคะ
อืม
ครับเดี๋ยวเรา
อ่า
โอเค
เปิดนี่
ค่ะ
คาเฟ่เมซอน ร้านที่ บางกอกเอ็กซ์เพรส <coughs> พัทยา นี่คือ ครับใครมา ครับผู้สนใจ ที่จะต้อง ชม การและขอให้ทุกคนสิ่งดีๆมี ครับถ้าใครทานไทยชา ด้วยนะครับ เริ่มจากวัดเขาเจริญ ครับเดี๋ยว ครับใครมาลอง ที่ลองชิม ที่มาเดิน ครับเดี๋ยวเราจะพาไปชั้น นี้นะครับ รีวิวที่เซ็นทรัลนครปฐม สุกิย่าร้านนี้นะครับอูด้งราเมง บุญตงกี เฝอลุงโฮ เดี๋ยวเราจะไป ชั้นนี้กัน โออิชิราเมง ชั้นสองต่อไปจะเป็นชั้นหนึ่ง ยาวลวน คัสยา นะ เดี๋ยวเราจะพาไปต่อเลยดีกว่า อิสระคาเฟ่ เดี๋ยวเราจะไปชั้นนี้ก่อน ลงบันไดกัน นี่นะครับเสื้อผ้า เดี๋ยวเราจะไปซูเปอร์สปอร์ต อยู่เฟรดี้ ครับเดี๋ยวเรา เสื้อผ้าแบบมือสอง ครับเดี๋ยวเราจะไป ลง ชั้นล่างกันอ้าวครับเดี๋ยวอีกไม่นาน
เรียนท่านผู้อุปการะคุณทุกท่านคะ
ครับนี่พาบายบายเว้ย
ศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครปฐมขอเชิญทุกท่านพบกับงานฉลองครบรอบ สี่สิบ ปี ชวนสนุกกับกิจกรรมสร้างสรรค์จากคณะเภสัชศาสตร์
นี่นะครับ
มหาวิทยาลัยศิลปากร กิจกรรมพิเศษในวันนี้ เพียงแค่การที่รีวิว พร้อมกับเวิร์กช็อปนวดแผนไทย วันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นักศึกษาเภสัชศาสตร์รีวิว ประสบการณ์เรียนในคณะเภสัชศาสตร์ เป็นกิจกรรม สาระดีๆ ความสุขภาพดีเริ่มต้นที่ตัวเรา มารวมกิจกรรมฟรีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณบริเวณชั้นสองโซนซีตลอดศูนย์นครปฐมค่ะ
เดี๋ยวเราจะไป ชั้นนี้ก่อน นี่อะโวคาโด
เรียนท่านผู้อุปการะคุณทุกท่านคะ
นี่ รอปอ
ศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครปฐม
มิสเตอร์โดนัทโปเตโต้คอร์เนอร์เอส
ขอเชิญทุกท่านพบกับงาน
แอนด์ พีท็อป
ฉลองครบรอบ สี่สิบ ปี ชวนสนุกกับกิจกรรมสร้างสรรค์ จากคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร กิจกรรมพิเศษในวันนี้เพียงแค่การที่คุณ
ก็เดี๋ยวเราจะไปชั้นอื่นกันต่อเลยครับ
พร้อมกับเวิร์กช็อป
เอาละครับตอนนี้ถึงเวลาแล้ว
รีวิวประสบการณ์เรียน
เก้าบาท เอาเอา เดี๋ยวเรา นี่ เค เอฟ ซี บอนชอนสเวนเซ่น นี่นะครับ ปังสยาม โอ้โหอยู่ตรงนี้บอนชอน ซามูไร มิชิมชิ เสน่ห์จันทร์ เดินเบาๆ ออนเดย์ทุก ใครที่แพ้ขนม นี่ชาชาบู นี่อาร์ตี้แอนถ้าใครมา แวะชม ได้นะครับ นี่คือจอง ชมกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สิ่งห้องสีพกสยามพงศ์วันนี้สวัสดีครับ